นะ ทำไมในโทรทัศน์ทีวีนะครับสำนักงานข่าวถึงได้ประกาศว่า เวลาเราไปซื้อกับข้าวในตลาด เวลาเรากินข้าวเสร็จเราพักข้าวไว้ในตู้กับข้าวทำไมเราจะต้องนำออกมาอุ่น ก่อนที่จะรับประทาน มันใช้เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ มันเป็นการอุ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ อย่างเราไปซื้อข้าวในตลาดนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เกี่ยวกับไอ้พวกโรคเสพติดเซ็กนะครับ กลุ่มคนในตลาดหรือกลุ่มประชาชนที่มันเป็นโรคเกี่ยวกับโรคเสพติดเซ็ก นะครับ เรื่อง เสพติดเซ็กที่ชอบมีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิง และเด็กผู้หญิงมันก็ชอบหาผลประโยชน์ทางการเงินด้วยการค้าบริการทางเพศนะครับ ทีนี้มันไปเห็นประชาชนที่เป็นผู้ชาย กลุ่มพวกที่ว่ามัน มันตั้งหน้าตั้งตั้ง ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน นะครับ มันไม่ค่อยยุ่งเรื่องเซ็กกับผู้หญิง ก็เพราะว่า มัน ต้องการที่จะทำมาหาเงินหากินมีเงินมีทองนะครับ แล้วเด็กผู้หญิงพวกนี้มันก็กลัวว่าเด็กผู้ชายจะมีเงิน และพฤติกรรมของเด็กผู้หญิงอ่ะมันก็ไป ชอบหาผลประโยชน์ทางการเงินด้วยการค้าบริการทางเพศ แล้วมันก็มีตั้งแต่ คนเฒ่าคนแก่เจ้าของห้างร้านไปจนถึงเด็กนะครับวัยรุ่น ที่ ไม่มีอะไรเลยเป็นของตัวเองแต่ว่าเริ่มธุรกิจด้วยการ เป็นนักเลงนะครับเป็นนักเลงอันธพาลรับจ้างนู่นรับจ้างนี่นะครับซึ่งไอ้คนอย่างผมเนี่ยมันจะโดนอยู่สอง สองกรณีเลย โดนทั้งพวกนักเลงอันธพาลโดนทั้งพวก มาเฟีย ที่เป็น พวกโรคเสพติดเซ็กนะครับ มันก็เลยไม่มีงานไม่มีเงินนะครับ และยิ่งผมเอารูปภาพพวก เด็กเล่นหนังโป๊นะครับ พวกเกย์เล่นหนังโป๊นะครับผู้ชายกับผู้ชายนะครับเล่นหนังโป๊ ไปลงโพสต์มันก็ยิ่งจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าไม่ลงผมก็อาจจะถูกจับไปกักขัง บีบบังคับให้กินยาแล้วก็ตาย แล้วไอ้เรื่องกับข้าวที่ทางสำนักงานข่าวประกาศว่าเมื่อไปซื้อกับข้าวมาจากตลาด หรือข้าวมาจากตลาดให้ทำการอุ่นก่อนสาเหตุเพราะ มันจะมีพวกที่ผสมน้ำอสุจิลงไปในในกับข้าวในอาหารนะครับ แล้ว เป็นไปได้นะครับทางสำนักงานข่าวก็ก็ประกาศว่า ถ้าสามารถประกอบอาหารกินเองได้ให้ซื้อวัตถุดิบมาให้ซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารกินเองนะครับ เพื่อป้องกันการถูกวางยา ป้องกันการถูกวางเชื้อโรคในอาหารนะครับ เพราะบางคนมักง่ายนะครับ ซื้อกับข้าวมาเห็นถุงข้าวแกงอุ่นๆร้อนๆนะครับ ก็คือไม่ไม่ไม่ร้อนมาก แต่ว่าอุ่นๆนะครับ นะหรือว่าเป็นข้าวแกงที่มันร้อนๆอยู่นะครับ ในถาดแต่เขาก็ไม่รู้ว่า เจ้าของร้าน ชักว่าวเอาน้ำอสุจิลงไปผสมตอนไหนก็ไม่รู้แต่น้ำมันก็ยังอุ่นๆอยู่มันเป็นการคิดคำนวณของไอ้พวกโรคจิตนะครับนะ ไอ้พวกเกย์นะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นพวกสกปรกโสโครกมากนะเวลามันเล่นหนังโป๊นะครับพวกเกย์ผู้ชายผู้ชายนะ มันก็จะใช้ลิ้นเลียตูดเลียดักมันก็จะเหมือนกับพวกเด็กผู้หญิงที่ใช้ปากกับอวัยวะอวัยวะเพศผู้ชายซึ่งพอเวลาน้ำเชื้ออสุจิหรือว่าอะไรสิ่งสกปรกที่มันออกมาจากภายในนะครับ นะที่มันมีกลิ่นนะครับ หรือมันไม่มีกลิ่นแต่ว่าถ้าอย่างเช่นน้ำอสุจิเนี่ยเวลาเราชักแล้วเราปล่อยให้มันเลอะเทอะในในหมอน ในที่นอน มันก็จะกลายเป็นกลิ่นเยี่ยวกลิ่นปัสสาวะนะครับ นะฮะ <coughs> และกลิ่นพวกนี้ถามว่ามีใครชอบไหมไม่มีใครชอบนะครับ เขาถึงได้มีมาตรฐานเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าหน้าผมนะครับเวลาเข้าห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับ นะฮะ อย่างคนแต่งตัวที่มันดูแบบ ขมุกขมอมสกปรกนะครับ ดูแล้วมันไม่สะอาดหูไม่สะอาดตามันดูแล้วเหมือนคนไม่มีเงินเขาก็จะไม่ค่อยให้เข้าห้างกันนะครับ นะครับ เขาถึงได้จ้างยามรปภ <coughs> เพราะถ้าไปจ้างพวกตำรวจมันก็จะไม่มีตำรวจมาทำการลาดตระเวนหรือทำงานปฏิบัติงานตามสถานที่ต่างๆที่เป็นถนน นะครับตอกซอกซอย พวก ตำรวจลาดตระเวนขับรถมอเตอร์ไซค์ลาดตระเวนไล่จับพวกเด็กค้ายาเด็กอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมี มีหลายเหตุการณ์เยอะมาก พอเวลาเข้าไปแล้วพวกนี้มันจะเป็นเข้าใจไหมครับว่า พวกยามรปภมันก็จะมีกลุ่มพวกเด็กวัยรุ่นที่เป็นลูกเป็นหลานแล้วมันก็มีลักษณะที่ไปเกเรค้ายาเสพยาค้าผู้หญิงอะไรประมาณนั้นหรือเป็นนายหน้าชักชวนเอาเด็กผู้หญิงส่งเสีย ส่งแขกอะไรประมาณนั้น แล้วไอ้กลุ่มอย่างพวกผมเนี่ย เวลาไปไหนมาไหนมันก็จะไปปะทะตลอดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับใครมันอยู่กันในบ้านมันรอแค่มรดก นะฮะ ตกทอดเพื่อที่ว่าจะได้มีเหมือนอย่างชาวบ้านเขามีรถยนต์มีเงินทุนไปค้าขายทำธุรกิจค้าขายเหมือนอย่างชาวบ้านเขา นะครับ แต่ในกรณีของผมเนี่ย คือมันโดน มันโดนพ่อกับแม่บีบบังคับ โดนพี่ชายบีบบังคับ ให้เข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช แล้วมันก็มีประวัติ มันก็จะไม่ได้ของพวกนี้ ผมจึงพยายามที่จะหานะครับ แล้วก็ออกจากเมืองไปอยู่ในป่า ไปอยู่ตามอาณาเขตพื้นที่ที่มันเป็นชายหาดทะเลที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชายหาดทะเล ทำไมผมต้องไปอยู่ที่นั่น เพราะว่า <coughs> เช้ามามันมีอาหาร อาหารได้จากไหน การขุดหอยตอนเช้าเวลาน้ำลด หอยตลับ หอยนู่นหอยนี่หอยนั่นที่มันสามารถกินได้นะครับ แล้วมันมีสวัสดิการแห่งรัฐ มันมี สามร้อย บาททุกเดือน ผมก็สามารถใช้เงินตรงนั้นไปซื้อข้าวสารมาใส่ในกระเป๋าสะพาย เพื่อที่จะทำการหุงหารับประทานอาหารได้นะครับ ผมสามารถที่จะขุดหอยมาแล้วก็ไปเพิ่มเงินทุนได้ด้วยการนำไปขายให้กับร้านค้าแถวๆนั้น เพื่อนำเงินทุนเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการซื้อข้าวสารเพิ่มหลังจากข้าวสารที่เราไปซื้อ ข้าวสารที่เราได้มาจากสวัสดิการแห่งรัฐมันหมดนะครับ แต่ถ้าผมเข้าป่านะครับ ผมก็จำเป็นจะต้องหาปืน ถามว่าเป็นปืนไรเฟิลจุดสองสอง บอกได้เลยว่าฝัน เป็นไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะมีปืนไรเฟิลอย่างพวกนั้น เพราะฉะนั้นเวลาผมเข้าป่า ปืนที่ผมจะมีได้ก็คือปืนลม ปืนยาวอัดลมนะครับ และมันต้องสามารถใช้ป้องกันตัวเองได้จากสัตว์ที่มันดุร้าย อย่างเช่นเสือ สิงห์ กระทิง แรดนะครับ แต่ว่าพวกเนี้ยผมจะไม่เจอ งูเหลือมงูหลามอะไรพวกเนี้ย ผมจะไม่เจอ สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าผมจำเป็นจะต้องหาเครื่องมือที่เป็นกล้องอินฟราเรดติดตัวไปด้วย ผมจำเป็นจะต้องหาเครื่องมือผลิตพลังงานฟ้าไปไฟฟ้าไปด้วยนะ ที่ผมลงไปในไลน์ให้เห็นนะครับ ลงโพสต์ไปในไลน์ให้เห็นนะครับ เครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้า ทีนี้เนี่ยพอมันถึงช่วงระยะเวลาผมก็จะเอาอาหารป่าที่ผมหาได้มาขายให้กับคนเมือง เอาสมุนไพรในป่ามาขายให้กับคนเมือง ผมถึงจะมีเงินทุนซื้อข้าวสารซื้ออาหารแห้งกลับเข้าไปอยู่ในป่านะ เพราะว่าจะให้ผมอยู่ในเมืองมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่คือการคิดคำนวณของผม แต่มันไม่มีใครรับฟังผมเลย แล้วมันก็ตกเป็นอุปสรรคกับตัวผมมากในตอนนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนกับตัวผมผมมากๆเลยในในตอนนี้นะครับ รูปภาพเสื้อผ้าเครื่องมือที่ผมลงไปมันก็อาจจะไม่ได้เลย นะ แล้วถามว่าผมทำผิดอะไร ผมลงโพสต์ลงไปเนี่ย YouTube ต่างๆ ชื่อบัญชี YouTube ต่างๆ ชื่อเฟซต่างๆ พฤติกรรมผมเนี่ยผมทำผิดอะไร การที่ผมไปอาละวาดเดินกลางถนน ที่สนามหลวงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ถามว่าทำไมผมถึงทำ ทำไมผมถึงมีสุขภาพร่างกายตัวดำเหมือนกับคนเสพยา มันก็เกิดจากการที่ผมออกจาก อ่า ออกจาก โฮมโปร แล้วก็ไปเดินข้างถนน ผมไม่กลับบ้าน เพราะถ้ากลับมาก็จะโดนบีบบังคับให้กินยาโรงพยาบาลจิตเวช แต่พอผมไปอยู่ข้างถนน เขาไปขอข้าววัด ทางวัดไม่ให้ เด็กวัดไม่ให้ ตัวก็ผอม ตัวก็ดำ มันก็มีลักษณะเหมือนคนเสพยา คนในหมู่บ้าน คนสมุทรปราการที่รู้จักผมมาเห็นผมก็บอกว่า โอ้ แม่งเสพยา สมองสติแม่งเลอะเลือน สมัยวัยรุ่น อืม มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วคือไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินน้ำ นอนข้างถนน แล้วก็เดินไปเรื่อยเปื่อย ตากแดดไปทั้งวันนะ เหมือนคนข้างถนน คนขอทาน นะครับ คนสติไม่ดี นะ แต่พอกลับมาอยู่บ้าน ก็ต้องทน ต้องกินยา ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช แล้วก็ต้องออกมาต้องกินยา ถามว่าคุณไม่ได้สติไม่ดี คุณไม่ได้เป็นคนโรคจิตเวช ไม่ได้เป็นคน โรคจิตประสาท คุณจะยอมกินยาไหม คุณก็ไม่ยอม คุณจะยอมเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลไหม คุณก็ไม่ยอม คุณไม่ได้เสพยาเสพติดตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ ปีมาจนถึงปัจจุบัน นะ แม้ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เขาเอาคุณเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช คุณยอมไหม คุณมีประวัติ คุณไปหาทำงานนู่นทำงานนี่ไม่ได้ คุณยอมไหม คุณก็ไม่ยอม ผมก็ไม่ยอม แล้วทำไมยังมาทำกับผม ผมอาบน้ำแต่งตัวขึ้นมาหล่อ ผมมีฐานะ ผมมีเงิน ผมมีรถขึ้นมาเนี่ย พ่อแม่ซื้อให้ คุณก็มายึดไป คุณก็มาทำให้ผมหมดเงิน ให้ผมกลับมานอนอยู่บ้าน บีบบังคับให้ผมไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ มีแต่เสื้อผ้าเก่าๆเห็นไหมเนี่ย เสื้อผ้าสีสันสดใสไม่มี ทรงผมตัดออกมาหล่อๆไม่มี นะ คุณมาบีบบังคับผมทำไม นะ ถามความผิดอะไร เสพยาก็ไม่ได้เสพ เหล้าก็ไม่ได้กิน สูบบุหรี่อย่างเดียว คุณจะมาจับผมติดคุก เอาผม เอาผมไปประหาร และไอ้การที่ผมไปอาละวาดตอนสนามหลวงที่ผมเดินกลางถนนที่สนามหลวงจะไปทางนนทบุรี นะ มันก็เกิดจากโรงพยาบาลจิตเวชตาม กู้ภัยตาม แล้วก็ก่อกวนบีบบังคับ นะ ตำรวจตาม นะ ซึ่งทางบ้านโทรมาแจ้งโทรมาบอกให้ติดตามสะกดรอยตาม แล้วมันก็ไปสร้างสภาพอารมณ์ที่มันหงุดหงิดอยู่แล้วให้เพิ่มระดับอีก ขอข้าวยิ่งไม่ได้กิน ยิ่งไม่ได้ข้าว ไม่มีน้ำ ไม่มีข้าวกิน มันยิ่งเพิ่มระดับความโกรธอีก ผมก็เลยระเบิดออกมาในวันนั้น ซึ่งมันเป็นวันที่สมเด็จพระเทพจะเสด็จมาเป็นประธานกลางสนามหลวง ผมเข้าไปถามตำรวจสองคนบอกพี่รถคันนี้นี่มันเป็นรถอะไร รถ เอ่อ พวก ดึงสัญญาณไฟฟ้า ไอ้ดึงสัญญาณวิทยุเหรอ มัน มันมีระบบอะไรบ้าง ผมดูได้ไหม ตำรวจตะคอกใส่ อ่า ตะคอกใส่เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยคิดในใจว่า เอา กูเป็นประชาชน กูไม่ได้เสพยา ไม่ได้กินเหล้า มึงมาตะคอกใส่กู เพียงแค่ว่ากูมีสภาพร่างกายเหมือนกับคนแบบ ขอทานข้างถนนคนจรจัด <coughs> แล้วมึงมาฟังประวัติทางพ่อแม่ผม มึงไม่ฟังกู มึงก็จะจับกูเข้าโรงพยาบาลจิตเวชอย่างเดียว มึงเห็นอนาคตกูไหม มึงเห็นการต่อสู้กูไหม ตั้งแต่ตอนกูอายุ ยี่สิบ ปีมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้กู สี่สิบหก ปีแล้ว ทำไมยิงพวกมึงถึงไม่ยอมกู พวกมึงยังไปเอาไอ้พวกเด็กเสพยา กลับไปรักษา แล้วมึงก็เอาไอ้พวกเด็กเสพยาเหล่านั้นมากลับมาหยามกูอีก กล่าวหาว่ากูไปเคยไปหยามมันก่อน กูไปหยามอะไรพวกมัน กูบอกกูสอนกูเตือนด้วย ว่าอย่าไปเข้าใกล้นะ ถ้าเข้าใกล้หรือโดนจับได้ มึงจะโดนจับเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช มึงจะโดนบีบบังคับให้กินยานะ กูบอกกูสอนด้วย แต่ไม่ฟัง อยากเก่ง อยากเก๋า อยากเด่น อยากดังเหมือนเด็กวัยรุ่นในกรุงเทพ เด็กนักเรียนช่างกลไล่ตีกัน กูบอกกูสอนหมดอะ มีใครฟังกูบ้าง ที่ไม่ฟังเพราะกูไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง กูไม่ใช่คนเด่นดัง กูเล่าอะไรไปเขาก็บอกว่าโอ้ เพื่อนเก่าๆบอกโอ้ยไอ้นี่เหรอ แต่กูถามว่าเพื่อนเก่าๆกูเนี่ยสมัยเรียนด้วยกันเนี่ย อายุสิบ สิบห้า สิบหกเนี่ย สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย เคยมีใครทำงานกลางคืนแบบกูมั่ง ดูแลร้านเหล้าเพื่อชีวิตอย่างกูมั่ง เหมือนกากาดอะ ใครเจ๋งใครแจ๋วเหมือนกูมั่ง ขนาดโกลกยังไม่กล้าออกมาออกมาทำงานพวกกาดพวกนี้เลย ลกบูรณพลน่ะ กุ้งสอบปงสอบปอผมถามเคยไหม เต็มที่ค้ายาเสพยา มีประวัติเรื่องยา กูบอกเลยทุยไอ้ขี้ยาไอ้กระจอก รุ่นสมัยนั้นนะพวกที่ไปนั่งกินเหล้าร้านเหล้าเพื่อชีวิตอะตีกันมาพวกไอ้กุ้งสปอกล้าไปไหม เขาตีกันมากุ้งสปอนี่หลบแล้วกูบอกให้ ร้านเหล้าเพื่อชีวิตสมัยนั้นธรรมดาที่ไหน ถ้ารุ่นใหญ่มานั่งกินเหล้าเนี่ย กุ้งสปอลกบุรณพลพวกอะไรเต้ บุรณพลเนี่ยอาชีวะเหี้ยอะไรเนี่ย กูบอกได้เลยเหี้ยเด็กขี้ตีนไอ้สัตว์ พอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็หาว่ากูขี้โม้อีก